Bl Love Story ภูมิใจนำเสนอ นิยายวายเรื่อง รักขังใจ นามปากกา ยังวาจิน พากย์เสียงโดย Free-feeling ตอนที่สี่ เพราะรักจึงเสียใจ เนิร์ดละเมอพร่ำเพ้อออกมา น้ำหูน้ำตาก็เริ่มไหล เพราะก่อนที่เขาจะนัดทอยออกมาเที่ยว ช่วงเวลาที่เทมกับเนิร์ดอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนั้น เขาบังเอิญได้ยินเทมพูดคุยโทรศัพท์กับใครบางคน ในเนื้อความมีเรื่องที่เกี่ยวกับเนิร์ดด้วย เทมข้องใจว่าทำไมพีมถึงขอเลิก เลยให้คนไปสืบ จึงได้รู้ว่าพีมกำลังป่วยหนัก และอาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ สาเหตุที่พีมบอกเลิกเทม เพราะรู้ตัวว่าอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน และเขาได้รู้อีกว่าพีมกำลังป่วยโรคเม็ดเลือดผิดปกติ ที่เคยระบาดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เขาจึงอยากหาทางช่วยเหลือพีม โรคนี้มันเคยมีคนรักษาหายขาดมาแล้วนี่ครับ ทำไมกรณีของพีมถึงรักษาไม่ได้ล่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีครับ แต่โอกาสหายขาดมันมีน้อยมาก ส่วนใหญ่แค่ยื้อระยะเวลาให้เท่านั้น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางรักษา เพียงแต่เราต้องหาโอเมก้าที่มีเลือดพิเศษชนิดหายาก มาบริจาคเลือดในปริมาณจำนวนหนึ่ง ให้กับผู้ป่วยครับ ซึ่งโอเมก้ากลุ่มนี้มีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก และไม่มีใครยอมบริจาคให้ง่ายๆ เพราะถ้าบริจาคไป มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายของผู้บริจาคเอง และใช้เวลาในการฟื้นตัวนาน เคยมีคนเอาเงินจำนวนมหาศาลไปขอให้เขาบริจาคให้ เขายังไม่ยอมเลยครับ เพราะเรื่องทายาทสำคัญกับพวกเขามาก เทมถึงกับมือไม้อ่อน เขาไม่รู้ว่าจะไปหาเลือดพิเศษนี้จากที่ไหน นั่นจึงทำให้เนิร์ดเข้าใจว่าทั้งสองคนไม่ได้อยากจะเลิกกันเลย แต่เลิกเพราะอีกคนไม่อยากเป็นตัวถ่วงความเจริญของอีกฝ่าย ช่างเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ เนิร์ดเริ่มรู้สึกผิดขึ้นมา ที่ตัวเองเป็นคนพรากความสุขของเทมกับพีมไป แต่แล้วความรู้สึกผิดนั้นก็ถูกกลบด้วยความเสียใจแทน เพราะมีสายโทรเข้ามาจากพีม ทั้งสองคนพูดคุยกัน เหมือนกับคนรักที่ยังห่วงใยกัน แม้จะเปลี่ยนสถานะไปแล้วก็ตาม แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด เนิร์ดได้ยินการสนทนาระหว่างพีมกับเทมอย่างชัดเจน พีม เทมรู้แล้วนะ ว่าทำไมพีมถึงขอเลิกกับเทม ป่วยขนาดนี้ทำไมไม่บอกกันบ้าง จะปิดเทมไปถึงเมื่อไหร่ พีมขอโทษนะเทม เรื่องระหว่างเรามันไม่ได้มีแค่เราสองคน และเทมกำลังจะแต่งงาน พีมไม่อยากให้เทมต้องมาเสียเวลาชีวิตกับคนใกล้ตายอย่างพีม อย่าพูดแบบนี้อีกนะ พีมจะต้องหาย เทมจะหาโอเมก้าเลือดพิเศษคนนั้นให้เจอ มันต้องมีสักคนสิ เทมไม่ยอมให้พีมตายหรอก จริงๆ มันก็มีอยู่คนหนึ่งนะเทม แต่เขาไม่น่าจะยอม ใครเหรอ พีมรู้เหรอว่าโอเมก้าคนนั้นเป็นใคร พีมบอกกับเทมว่าโอเมก้าคนนั้นก็คือเนิร์ด ซึ่งเนิร์ดตกใจมาก ทำไมพีมถึงรู้ว่าเขาเป็นโอเมก้าที่มีเลือดชนิดพิเศษที่หายากนี้ ครั้งแรกที่เทมได้ยิน สายตาของเขาหลุบตาลงเล็กน้อย ไม่คิดว่าคนที่เกลียดจะกลายเป็นคนที่เขาจะต้องไปขอร้องให้ช่วยชีวิตคนที่ตนเองรัก เทมหยุดพูดไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็พูดปลอบใจพิมพ์ว่าเขาจะทำให้เนิร์ดยอมบริจาคเลือดให้กับพิมพ์ให้ได้ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตาม ใช่ว่าเนิร์ดไม่อยากจะช่วยพิมพ์หรอกนะ แต่เขาไม่สามารถบริจาคเลือดให้ใครได้ทั้งนั้น เพราะเคยใช้มันช่วยชีวิตคนมาแล้วถึงสองครั้ง ถ้าบริจาคอีกรอบ ไม่รู้ว่าร่างกายจะทนได้หรือเปล่า ฉะนั้นเขาจึงไม่อยากเสี่ยง จะว่าเขาเห็นแก่ตัวก็ได้ แต่เรื่องทายาทก็สำคัญไม่แพ้กัน เทมจะเลื่อนงานแต่งให้เร็วขึ้น เทมจะยอมแต่งงานกับมัน จะไม่ยื้อเวลามันอีกแล้ว เพราะชีวิตของพิมสำคัญกว่า ต่อให้ต้องนอนกับมัน เทมก็จะทำ มือหนากำหมัดแน่น เทมจะดูถูกความรู้สึกเขาเกินไปแล้ว จริงอยู่ว่าเทมอาจจะไปนอนกับคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยได้ แต่เนิร์ดทำไม่ได้หรอก หัวใจของเขาไม่ใช่ของเล่น เทมบอกกับพิมพ์ว่าเขาจะทำให้เนิร์ดรักและเชื่อใจเขาภายในเวลาสามปี เขาจะโน้มน้าวให้เนิร์ดหลงรักเขาอย่างหัวปักหัวปำ เพราะรู้ว่าเนิร์ดแอบชอบเขาอยู่ และหลังจากครบสามปี เขาจะขอหย่ากับเนิร์ด ซึ่งพิมพ์รับได้ เพราะตัวพิมพ์เองก็ไม่ได้ขาวสะอาดอย่างที่ใครเข้าใจ พิมพ์ขอโทษนะเทม ที่ตัดสินใจบอกเทมไปแบบนั้น พีมมืดแปดด้านว่ะ สิ่งที่คิดได้ตอนนั้นก็คือบอกเลิกเทม ทั้งที่พีมไม่อยากเลิกกับเทมเลย แต่จะทำไงได้ ความรักของเรามันมีมือที่สามนี่นา แล้วเนิร์ดจะไม่โกรธเทมหรอ ถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมา ช่างมันสิ ใครจะสนล่ะ อย่าไปพูดถึงคนอื่นเลยพิมพ์ ได้ยินชื่อแล้วมันเสนียดหู เหี้ยจริงๆ อิสัตเทม เนิร์ดเดินออกมาทั้งน้ำตา เพราะทั้งโกรธและเสียใจปะปนกันไป นั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจแต่งตัวออกไปใช้ชีวิตอย่างที่เคยใช้ ในเมื่อเทมจะมาไม้นี้ เนิร์ดก็จะจัดให้ ตัดภาพมาที่เนิร์ดในตอนนี้ เขาเมาพร่ำเพ้อความเสียใจออกมาจนเกือบหมด ทอยที่กำลังเช็ดตัวให้เพื่อนอยู่ เมื่อได้ยินเขาก็โกรธจนตัวสั่น เพื่อนที่แสนดีของเขาไม่สมควรมาเจออะไรเหี้ยๆแบบนี้ อีเทม คืนนั้น เนิร์ดนอนอยู่ที่คอนโดของทอยทั้งคืน ส่วนทอยเมื่อเช็ดเนื้อตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพื่อนเรียบร้อยแล้ว เขาก็ผล็อยหลับไปเช่นกัน ชายหนุ่มงัวเงียตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้ว เพราะเมื่อคืนเขาดื่มหนักมากจนภาพตัดไปเลย ทอยนำโจ๊กร้อนๆมาเสิร์ฟให้เพื่อน เมื่อเห็นว่าเนิร์ดรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ไงวะ ไม่ได้จัดนาน ปวดหัวเปล่า นิดหน่อยวะ ว่าแต่เมื่อคืนมึงพากูกลับมาเหรอ ก็กูนี่แหละครับ จะมีใคร มึงเล่นเมาซะขนาดนั้น กูมาเป็นเพื่อนมึงไม่ลงหรอก แล้วกูได้ทำอะไรแปลกๆลงไปบ้างปะวะ <laughs> ถ้าภาพไม่ตัดซะก่อนนะ ก็อาจจะได้เห็นอะไรดีๆ อย่างเช่น มึงลุกขึ้นมาเต้นยั่วให้พวกอัลฟาทั้งหลายน้ำลายหกเล่นๆ หรือไม่ก็ถอดเสื้อโชว์หุ่นแน่นๆ ที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของมึง เนิร์ดตบหน้าตัวเองไปมา และรีบลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ จากนั้นก็เดินออกมากินโจ๊กจนหมดชาม และถามทอยทันทีว่าเขาส่งรูปให้คุณหญิงกิ่งแก้วดูหรือยัง ทอยยื่นมือถือให้ดู ภาพของเทมที่นั่งอยู่ใจกลางหนุ่มๆหน้าหวานทั้งหลาย คอยปรนนิบัติความสุขให้กับเขา และไม่ลืมเรื่องหาคนใกล้ตัวเข้าไปตีสนิทกับพีม เพื่อยุยงให้ความสัมพันธ์ของเทมกับพีมสั่นคลอน ทำงานไวชิป thank you นะเพื่อน เออ มึงมีอะไรให้กูช่วยบอกกูมาได้เลย ไอ้สองตัวนั่นมันควรได้รับบทเรียน นี่มึงไปรู้อะไรมาวะ ก็เมื่อคืนมึงร้องไห้ฟูมฟายซะ กูก็เลยได้ยินเรื่องที่มึงไปเจอมา แม่งเหี้ยชิบหาย แก้เผ็ดแค่นั้นกูว่ายังไม่พอหรอก จะให้ดีแม่งแยกพวกมันออกจากกันเลยดีกว่า ให้ไม่ต้องกลับมาคบกันได้อีกเลย เนิร์ดนิ่งไป ทอยรู้ว่าเพื่อนตัวเองไม่ได้ใจแข็งขนาดนั้น ถ้าเห็นเทมเสียใจ เนิร์ดก็จะใจอ่อน ความรู้สึกพวกนี้มันขังใจเขาให้ไม่สามารถหนีไปไหนได้ เพราะว่าเขารักเทมอย่างสุดหัวใจ และตอนนี้ก็คงจะทั้งรักทั้งแค้นปนเปอยู่ในความรู้สึกเดียวกัน กูแค่ไม่บริจาคเลือดให้พิมพ์ เท่านี้ก็จบแล้วปะ แล้วมึงมั่นใจได้ยังไงว่ามึงจะไม่ตกหลุมพรางตัวเอง ถ้ามันจะทำให้มึงรักมัน มึงก็ต้องทำให้มันรักมึงด้วย ถึงจะแฟร์กัน และถ้าไอ้เทมรู้สึกหวั่นไหวกับมึงขึ้นมาจริงๆ ถึงตอนนั้นมันจะเริ่มสับสนเอง และต้องเลือก ทีนี้ก็มาวัดกันว่ามันจะเลือกใคร ไอ้เทมเนี่ยนะ จะหวั่นไหวกับกู เฮ้อ ฝันเอาก็คงได้อ่ะ ส่วนคำตอบสุดท้ายไม่ต้องเดาเลย มันไม่เลือกกูหรอก ก็ไม่แน่นะ มึงยังไม่ได้ลองจริงจังสักทีเลยนี่ ที่ผ่านมา มึงแค่ยอมมันเฉยๆ มึงเสียสละมามากพอแล้วเนิร์ด ถึงเวลาที่มึงต้องทวงความสุขของตัวเองคืนสักที เนิร์ดระบายยิ้มออกมา แล้วพยักหน้าตอบให้กับเพื่อน จากนั้นทั้งสองก็เริ่มปฏิบัติการเกลือจิ้มเกลือ ปั่นหัวให้เทมกับพีมผิดใจกัน เริ่มจากแผนแรก ทอยให้ญาติตนเองที่เป็นอัลฟาเข้าไปตีสนิททำความรู้จักกับแม่ของพีม ซึ่งแม่ของพีมอยากให้ลูกชายของตัวเองแต่งงานไวๆ เพราะไม่อยากให้ลูกชายตัวเองมากินน้ำใต้ศอกคนอื่น การส่งญาติของตัวเองไปทำความรู้จักกับทางครอบครัวของพีม ก็เพื่อจะทำให้พีมหวั่นไหวเช่นกัน จากนั้นทอยข้อทำทีส่งรูปภาพเข้ามือถือของเนิร์ด ในขณะที่เนิร์ดไปเยี่ยมคุณหญิงที่บ้าน และได้ทำทีวางมือถือเอาไว้ และไม่ได้ตั้งค่าล็อกหน้าจอมือถือเอาไว้ อุ๊ย เลอะหมดเลย คุณหญิงกิ่งแก้วอุทานออกมา เมื่อของหวานที่เตรียมมาต้อนรับเนิร์ดหกเลอะเปื้อนพื้นโต๊ะ เนิร์ดจึงอาสาไปหยิบกระดาษทิชชู่มาเช็ด แต่มันหมดพอดี เขาจึงไปหยิบอันใหม่ โดยวางมือถือเอาไว้ตรงจุดใกล้กับสายตาของคุณหญิงอย่างจงใจ เดี๋ยวเนิร์ดไปหยิบกระดาษทิชชู่มาให้นะครับ จ้ะ เสียงแจ้งเตือนจากแชทไลน์ดังขึ้นระรัว แต่คุณหญิงกิ่งแก้วก็ไม่ได้สนใจ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเนิร์ด แต่พอได้ยินข้อความระรัวดังมามากๆ จึงเกิดความสงสัยว่าอาจจะมีเรื่องสำคัญหรือเปล่า จึงคิดจะหยิบไปให้เนิร์ด แต่จังหวะที่สายตาชำเลืองมองมาอย่างไม่ได้ตั้งใจนั้น คุณหญิงกิ่งแก้วก็ได้เห็นข้อความพวกนั้น เธอจึงเกิดความสงสัยและถือวิสาสะเปิดอ่านข้อความ คนที่ส่งข้อความไปเมื่อแจ้งเตือนขึ้นมาว่าอ่านแล้ว เขาก็แสยะยิ้มออกมา ไอ้เทม ไอ้ลูกนอกคอก ทิชชู่มาแล้วครับคุณแม่ เออ มีอะไรหรือเปล่าครับ ลูกเนิร์ด นี่มันอะไรกัน อธิบายกับแม่มาเดี๋ยวนี้ เนิร์ดสีหน้าวิตกกังวล และก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าสบตากับคุณหญิงกิ่งแก้ว หล่อนจึงนำมือถือมาให้เนิร์ดดูรูปภาพกับข้อความพวกนั้น เนิร์ดจนหนทางจะโกหกต่อ จึงตัดสินใจบอกความจริงกับคุณหญิงกิ่งแก้วทั้งหมด ขอโทษครับคุณแม่ ที่เนิร์ดปิดเรื่องนี้กับคุณแม่ นี่เจ้าเทมมันยังไม่เลิกแรดอีกเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่านานแล้ว เนิร์ด ไอ้เทมมันบังคับไม่ให้ลูกพูดใช่ไหม เดี๋ยวแม่จะไปจัดการเดี๋ยวนี้ อย่าเลยครับคุณแม่ เดี๋ยวเขาก็คงคิดได้เอง ไม่เป็นไรหรอกครับ เนิร์ดเข้าใจ ไม่ได้ ถ้ามันยังทำตัวสัมส่อนแบบนี้ แม่จะยกเลิกงานแต่งเอง และจะยกทุกอย่างให้กับเนิร์ด แทนคำขอโทษที่ผิดสัญญา เพราะลูกแม่มันไม่ดีเอง ถ้าจะมีคนต้องรับผิดชอบ ก็ต้องเป็นแม่ เทมเดินเข้ามาได้ยินคำพูดตอนช่วงท้ายๆเข้าพอดี ว่าคุณหญิงจะยกเลิกงานแต่งระหว่างทั้งสองตระกูล เทมที่ได้ยินอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามทันที ไม่ได้นะครับแม่ แม่จะยกเลิกงานแต่งไม่ได้นะ ทำไม ก็แกทำตัวแบบนี้ แล้วจะให้ฉันเอาหน้าไปไว้ที่ไหน นี่ถ้าฉันไม่มาเห็นอีกกับตา ก็คงจะถูกแกหลอกซ้ำหลอกซากว่าแกเลิกนิสัยเพลย์บอยไปแล้ว ที่ไหนได้ แรดยิ่งกว่าเดิม คุณแม่ หยุด ไม่ต้องมาพูด คดีแกนี่มันหลายกระทงมากเลยนะเจ้าเทม ทั้งเรื่องหนีเที่ยว เรื่องความเจ้าชู้ และไหนจะเรื่องแฟนเก่าแกอีก เนิร์ดเขาแสนดีขนาดนี้ ทำไมแกใจร้ายกับเขาจัง เขาช่วยแม่เลิกพูดเรื่องนี้เถอะ
แม่
ผมไม่อยากฟังเรื่องบุญคุณอะไรทั้งนั้นแล้ว เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกัน และจะปรับปรุงตัวเอง ขอโทษนะเนิร์ดที่ทำให้นายลำบากใจ คำพูดง่ายๆของเทม สร้างความไม่พอใจให้กับคุณหญิงกิ่งแก้วไม่น้อย เธอเหนื่อยใจกับลูกชายจอมเจ้าชู้คนนี้เสียจริง สิ่งที่เทมต้องการตอนนี้ก็คือการแต่งงานกับเนิร์ดให้ไวที่สุด แต่เนิร์ดกลับพยายามยื้อเวลาให้มันเลื่อนออกไปอีก ซึ่งเทมจะให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ แกนี่ก็พูดง่ายเนอะ ความรู้สึกคนไม่ได้หายง่ายๆเหมือนคำขอโทษพล่อยๆของแกที่พูดส่งๆมาหรอกนะ ถ้าแกไม่แก้เรื่องคาราคาซังพวกนี้ ฉันจะฉีกสัญญาเอง แล้วปล่อยให้เนิร์ดเขาไปเจอคนที่ดีกว่านี้ แม่ ไม่ต้องมาเรียก ได้ ถ้างั้นก็แต่งวันพรุ่งนี้เลยดิ อยากควบคุมอะไรผมก็ทำกันเลย ผมเลือกอะไรได้ล่ะ ฉันไม่ให้แกสมหวังหรอกไอ้เทม หลังจากเรียนจบ แกต้องมาอยู่เรือนหอหลังเดียวกันกับเนิร์ด จนกว่าฉันจะเห็นว่าแกเปลี่ยนไปจริงๆ ถึงจะให้แกแต่งงานกับเนิร์ด ฉันจะส่งคนไปจับตาดูแกทุกวัน ถ้าแกทะเลทลายไปหาคนรักเก่า หรือทำตัวแรดอีก ฉันจะฉีกสัญญาทิ้งทันที มรดกอีกครึ่งของแกก็จะเป็นของเนิร์ดไปโดยปริยาย เลือกเอาเองละกัน อย่างนี้มันมัดมือชกกันชัดๆ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน และแน่นอนว่าเทมไม่ยอมเสียมรดกครึ่งหนึ่งของตัวเองไปให้กับเนิร์ดแน่นอน กลายเป็นว่าการแต่งงานของเนิร์ดกับเทมจะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าเทมจะประพฤติตัวดี ชายหนุ่มเดินหน้ากระฟัดกระเฟียดกลับมาที่ห้องอย่างอารมณ์เสีย ที่โดนกีดขวางเส้นทางความรักระหว่างเขากับพีมแบบนี้ แถมยังต้องไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเนิร์ด คนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าอีก โอกาสที่เขาจะได้เจอกับพีมก็ยิ่งน้อยขึ้นจากเดิมที่มันก็น้อยอยู่แล้ว เพราะพีมเองก็ถูกที่บ้านบังคับให้ไปเดทกับคนที่ครอบครัวเลือกมาให้ ดิว ยินดีกับความสำเร็จขั้นแรกไว้เพื่อน ถ้ารู้ว่ามันจะง่ายแบบนี้ มึงน่าจะทำไปตั้งนานแล้ว ไอ้เทมโดนแม่มันดุจนหน้าหงอยเหมือนหมาไปเลย สีหน้าของเนิร์ดดูเรียบนิ่ง แววตาคู่นั้นดูแทบไม่ออกเลย ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ แผนยื้อระยะเวลาเลื่อนงานแต่งให้นานออกไปอีก สำเร็จอย่างที่เนิร์ดต้องการ ซึ่งเขาควรจะสะใจ แต่กลับตรงกันข้าม ทอยเห็นเพื่อนไม่พูดอะไร จึงเอ่ยปากเรียกชื่อเขาดังๆ ชายหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อย จากนั้นก็รีบขอตัวกลับบ้าน หลังจากเกิดเรื่อง เขาก็ออกมาอยู่กับทอยที่คอนโดพักหนึ่ง แล้วค่อยกลับมาที่บ้าน คุณ บังคับให้ลูกอยู่แบบนั้นมันจะดีหรอ เจ้าเทมมันดื้อจะตาย แถมยังต่อต้านเนิร์ดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ถ้าไปอยู่ด้วยกัน เรือนหอจะไม่ลุกเป็นไฟหรอ ภาวินพูดปรึกษากับภรรยา พอรับรู้ได้ว่าเทมไม่ชอบเนิร์ดตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว แต่เพราะไม่อยากมีปัญหา เขาเลยต้องแกล้งทำดีกับเนิร์ด เวลาอยู่ต่อหน้ากับทุกคน ปัญหานี้คุณหญิงก็พอรู้ แต่เลือกที่จะหลับหูหลับตา เพราะคิดว่าสักวันเทมกับเนิร์ดจะเข้ากันได้ คุณก็กังวลเกินไป มันไม่มีอะไรหรอก ฉันเองก็ไม่ได้อยากบังคับลูกนะ แต่เจ้าเทมมันควรจะทำดีกับคนที่ช่วยชีวิตมันถึงสองครั้งจากใจของมันจริงๆบ้าง ไม่ใช่ต่อต้านเขาแบบนี้ คุณก็รู้ว่าที่เจ้าเทมมันรอดมาได้ก็เพราะใคร แต่ลูกเรามันดันโง่ไง ไปรักคนที่ไม่ควรรัก เกลียดคนที่ไม่ควรเกลียด คุณหญิงกิ่งแก้วคันปาก อยากจะบอกความจริงเจ้าลูกชายตัวดีแทบตาย แต่คนที่ช่วยชีวิตของเทมได้ขอร้องหล่อนเอาไว้ เธอจึงทำได้แค่รับผิดชอบในส่วนที่ทำได้เท่านั้น คืนนั้น เทมนอนกระสับกระส่ายทั้งคืน เพราะหงุดหงิดที่จะต้องเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับเนิร์ด ส่วนพีมที่ถูกครอบครัวบังคับให้ไปดูตัวกับญาติของทอย ก็ได้แต่กล้ำกลืนฝืนปั้นหน้ายิ้มให้ดูมีความสุข ทั้งที่ในใจกำลังร้อนเป็นไฟ เมื่อรู้ว่าเทมกับเนิร์ดจะอยู่กินกันก่อนแต่ง โดยที่มีคุณแม่ของเทมจับตาดูพฤติกรรมของเขา จนกว่าเทมจะตัดขาดจากพีมได้ คุณพีมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่ากำลังกังวลอยู่ หรือว่าอาหารไม่ถูกปาก ใครที่เป็นญาติของทอย เอ่ยปากถามพีม น้ำเสียงทุ้มนุ่ม เปล่าครับ อาหารอร่อยมากเลย แต่หน้าคุณดูซีดๆนะครับ ไม่สบายหรือเปล่า ถ้างั้นเรารีบกลับกันดีกว่า พีมเกิดอาการเครียดขึ้นมา ส่งผลไปถึงร่างกาย จึงมีใบหน้าซีดเซียว เพราะคิดหนัก กลัวว่าอาการป่วยของตัวเองจะทรุดลงไปเรื่อยๆ และเทมเองก็แสดงอาการออกชัดเจนว่าเกลียดเนิร์ดเข้าไส้ ความหวังที่เขาจะได้เลือดมาจากเนิร์ดจึงดูริบหรี่ แต่ในใจลึกๆ เขายังคงมีความหวังว่าเทมจะทำสำเร็จ เพราะพีมก็ดูออกว่าเนิร์ดชอบเทมมากแค่ไหน ถึงขนาดยอมเสียสละบริจาคเลือดให้กับเทมอีกครั้ง เนื่องจากพิมรู้มาว่าโอเมก้าอย่างเนิร์ดมีโอกาสตั้งครรภ์ทายาทน้อยอยู่แล้ว ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจึงเสี่ยงต่อการมีลูกยากขึ้นไปอีก นี่คือสาเหตุที่โอเมก้ากลุ่มพิเศษนี้ไม่ค่อยยอมบริจาคเลือดให้ใครง่ายๆ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกรักหรือเคารพคนที่อยากจะช่วยจริงๆ